เราจะเปิดประเด็นที่กลยุทธ์ในการป้องกันการขนถ่ายยาเสพติดที่กองกำลังผาเมืองพยายามประกบติดบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับและมีการประทะกับคนร้ายยึดยาไอซ์ได้ถึง30 กิโลกรัม เมื่อค่ำวานนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาของวันหยุดกลุ่มคนที่ค้ายาเสพติด
ค่ะ
ในพื้นที่ชายแดนก็อาศัยจังหวะแบบนี้แหละครับพยายามจะขนถ่ายยาเสพติดที่ชายแดนไทยพม่าแล้วมีการประทะกับกองกำลังผาเมืองจนยึดของกลางได้จำนวนหนึ่งนะครับเราไปดูกันนะครับเป็นยาไอซ์น้ำหนักประมาณ30 กิโลกรัม
อืม
นี่คือของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่3กองกำลังผาเมืองไปตรวจยึดได้จากกระบวนการค้ายาเสพติดคือจังหวะแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็จะออกลาดตระเวน
ค่ะ
ตามแนวชายแดนไทยพม่าไปที่ด้านของหมู่บ้านมงเก้าหลังอยู่ในตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับก็มีเบาะแสเดี๋ยวจะมีขบวนการลักลอบขนถ่ายมา
ค่ะ
ทางชายแดนทหารเนี่ยลาดตระเวนไปถึงแนวป่าช่องทางแม่โจ๊กแล้วไปเจอกลุ่มเป็นชายฉกรรจ์เลย
อืม
ประมาณ 4-5 คนก็เลาะมาตามชายป่านะครับแต่ละคนนั้นมีอาวุธสงครามครบมือแล้วบางส่วนเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเหมือนแบกกระสอบปุ๋ยมาด้วยไม่รู้ใส่อะไรนะครับก็ส่งสัญญาณเรียกตรวจแต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยพอรู้ปุ๊บ
ค่ะ
ก็ ต่อสู้ทันทีนะครับใช้อาวุธสงครามเนี่ยกราดยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางที่จะหลบหนี ปะทะกันปุงปังประมาณสัก5 นาที
อืม
ก่อนที่กลุ่มชายฉกรรจ์นั้นจะอาศัยความชำนาญในพื้นที่ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ย ห่างจากชายแดนก็ประมาณ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคุณปริญญาเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะข้ามฝั่งเนี่ยไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ซึ่งการปะทะที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนข้อมูลซึ่งทางช่อง 5 ข่าวเที่ยงของเราก็เคยนำเสนอข่าวไปนะคะก็คือในช่วงใกล้หน้าหนาวช่วงหน้าหนาวแล้วก็เข้าสู่ช่วงปีใหม่เนี่ยแหละจะเป็นช่วงที่แก๊งค้ายาเสพติดซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยเนี่ยนะคะจะขนถ่ายขนย้ายยาเสพติดมาพักไว้ตามแนวชายแดนก่อนจะส่งเข้ามาสู่ส่วนกลางของประเทศไทยแล้วก็ใช้วิธีก็คือแฝงมากับรถของนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ โอ้โหมากันแบบละเอียดละออพยายามแทรกซึมมาให้ได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ในการป้องกันเราจะตรวจสอบเรื่องนี้นะครับจากท่านผบ.กองกำลังผาเมืองพลตรีสมศักดิ์นินบรรเจิดกุลนะครับสวัสดีครับท่านพลตรีสมศักดิ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับเมื่อวานวันหยุดนะฮะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่เขารอจะขนถ่ายยาเสพติดมันมี จังหวะหรือว่าเหตุการณ์ยังไงฮะที่พยายามจะขนถ่ายยาเสพติดช่วงแบบนี้ครับ
จริงๆเราก็ รับทราบข่าวสารมาก่อนแล้วนะครับว่าจะมีแนวโน้มว่าจะ ลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้าทางบริเวณนี้ ในห้วงเวลานี้นะครับก็เลยได้
ครับ
จัดกำลังไป เวรเฝ้าตรวจพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
เหมือนกับว่ายาเสพติดที่ผลิตรอบๆบ้านเราเนี่ยจ่อเลยช่วงแบบนี้คือรอเลยว่าตรงไหนเปราะตรงไหนเผลอจะซึมมาให้ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
เป็น
ครับถูกต้องครับครับ
ท่านคะพอจะระบุได้ไหมคะว่าเป็นกลุ่มไหนคะ
กลุ่มที่เรา ปะทะและก็ตรวจยึดยาเสพติดได้ในครั้งนี้ก็เป็นกลุ่มมูเซอร์ครับ
อืม
ครับครับ
ฮะพอจะพูดถึงวิธีการหน่อยได้ไหมครับเพราะดูเหมือนว่า ฝั่งผู้ผลิตเนี่ยมันไม่สามารถส่งของมาโดยตรงได้อยู่แล้วต้องมีคล้ายๆตัวกลาง
ค่ะ
คนที่เหมือนกับขนถ่ายให้อย่างนั้นใช่ไหมครับท่านเล่าหน่อยฮะ
ถูกต้องครับคือปัจจุบันนี้จากการดำเนินการทางด้านการข่าวเรานะครับก็ทราบว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
มียาเสพติดที่มาพักคอยอยู่ตามแนวชายแดนด้านตรงข้ามอำเภอแม่อายอำเภอแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่สายนี่นะครับ เป็นยาบ้า30ล้านเม็ด
ค่ะ
ไอซ์250กิโลกรัมครับแล้วก็
โอ้
เฮโรอีนอีกประมาณ500กิโลกรัมครับ
ครับ
อืม
ซึ่งยาเสพติดที่พักอยู่แหล่งพักตามแนวชายแดนนี้ก็จะอาศัยผู้รับจ้างลำเลียงข้ามเข้าเขตไทยเข้ามาครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วทางด้านอำเภอแม่ฟ้าหลวงนี้ผู้รับจ้างลำเลียงก็จะเป็น ชนเผ่ามูเซอร์เป็นหลักครับ
อืม
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เหมือนกับว่าพยายามปิดรั้วประตูบ้านซึ่งแนวชายแดนกว้างไกลนะฮะแนวชายแดนกว้างไกลแล้วก็เป็นภูมิทัศน์ที่บางทีสลับซับซ้อนเนี่ยเราจะป้องกันยังไงฮะยุทธศาสตร์ตรงนั้น
ครับครับครับ จริงๆแล้วในขณะนี้เราก็เพิ่มความเข้มงวดเป็นปกติเลยนะครับคือ
ค่ะ
เราก็เข้มข้นอยู่ทุกวันนะครับแต่ว่าจังหวะเวลาหรือโอกาสที่จะปะทะ หรือที่จะตรวจยึดจับกุมยาเสพติดได้นี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยกันครับแต่ก็กำลังของเราตามที่ผมเรียนให้ทราบไม่ว่าจะ มีเทศกาลหรือไม่มีเทศกาลก็แล้วแต่หากกำลังตามแนวชายแดนก็คงเข้มข้นต่อการปฏิบัติเป็นปกติครับ
ท่านคะนอกจากกลุ่มมูเซอร์แล้วยังมีกองกำลังติดอาวุธกลุ่มไหนที่ยังมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่บ้างคะ
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่นะครับก็ ถ้าทางรัฐฉานตอนเหนือก็จะเป็นกลุ่มว้า กลุ่มโกกั้งกลุ่มพันธมิตรเมืองลานะครับสำหรับรัฐฉานตอนใต้ที่ติดกับชายแดนประเทศไทยของเรานี่ก็จะเป็น กลุ่มว้ากับกลุ่มมูเซอร์เป็นหลักครับที่ผมเรียกกลุ่มนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเหมารวมทั้งกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแต่เพียงว่าบางส่วนของกลุ่มนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะนึกภาพในแผนที่ตามเนี่ยเหมือนรอบๆมีของอยู่ของไม่ดีเป็นยาเสพติดจ่อจะเข้าประเทศอยู่นะฮะ
ครับครับ
ทาง กองกำลังผาเมืองแน่นอนว่าลุยเต็มที่อยู่แล้วแต่ว่า ต้องจับไม้จับมือร่วมกับหน่วยอื่นในการทำงานยังไงครับ
ครับ ครับอันนี้ผมขอเรียนให้ทราบว่าในพื้นที่ตามแนวชายแดนนี้เราก็จะใช้กำลังทหารพรานแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดน ดำเนินการลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนเป็นหลักครับ ส่วนพื้นที่ที่ถัดเข้ามาแต่ก็ถือว่า เป็นเวรแนวชายแดนเหมือนกันครับแล้วก็จะ จะใช้การจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้น และก็การเฝ้าตรวจเป็นหลักครับสำหรับพื้นที่ ภายในอำเภอของอำเภอชายแดนนี้เราก็จะเป็นการบูรณาการร่วมของทุกส่วนครับที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารเราก็จะตั้งด่านตรวจ จุดตรวจจุดสกัดกั้นตามเส้นทางคมนาคมพื้นที่ล่อแหลมต่างๆแล้วก็ ในหลายๆครั้งเราก็ เพิ่มมาตรการเกี่ยวกับการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายด้วยครับ
ท่านคะเกิดการปะทะขึ้นแบบนี้ขวัญและกำลังใจของเจ้าหน้าที่เป็นยังไงบ้างคะ
โดยปกติแล้วเจ้าหน้าที่เราก็มีขวัญดีอยู่แล้วนะครับแต่
ค่ะ
ถ้ามีการปะทะหรือตรวจยึดได้นี่ ก็ยิ่งมีขวัญและกำลังใจดีขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ฮะสั้นๆเจ้าหน้าที่ก็ทำงานแหละว่าอย่างนั้นนะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับไม่ได้เกี่ยงงอนอะไรขอบพระคุณท่านพลตรีสมศักดิ์
ผมขอเรียนข้อมูลให้ทราบเพิ่มเติมเมื่อสักครู่นี้ครับผมคือ
ครับ ครับ
เดิมทีเมื่อวานนี้เราตรวจยึดได้ ไอซ์30 กิโลกรัมนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราปะทะประมาณเวลา 17:00 ของเมื่อวานนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้จากการขยายผลของเรานี้ประมาณเวลา
อืม
11:30 นี่เองครับ
ครับมีอะไรฮะ
ค่ะ
เราตรวจพบ ไอซ์อีก10 กิโลกรัมแล้วก็ยาบ้าอีก
อืม
50,000 เม็ดครับห่างจากจุดปะทะประมาณ200
ค่ะ
เมตรนะครับ
พบไอซ์เท่าไหร่นะครับ
ไอซ์อีก10 กิโลกรัมครับ
กับยาบ้าอีก
กับยาบ้าอีก 50,000 เม็ดครับ
ที่ไหนครับ
ที่ห่างจากจุดปะทะประมาณ200 เมตรครับ
อ
โอ้นี่ขนา
ืม
รวมแล้วในครั้งนี้ในขั้นต้นในขณะนี้เราก็
ด ฮะ
ค่ะ
ตรวจยึดไอซ์ได้40 กิโลกรัมแล้วก็ยาบ้าอีก 50,000 เม็ดครับและกำลังพลของเราก็กำลังขยายผลในพื้นที่รอบๆอยู่ยังไม่หยุดการปฏิบัติครับ
ครับเอาละเราเห็นภารกิจ
ค่ะ
ครับ
ของเจ้าหน้าที่ผาเมืองชัดเจนนะครับขอบพระคุณท่านพลตรีสมศักดิ์นะครับ
ครับขอบพระคุณครับครับ
ครับสวัสดีครับนี่ฮะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมฟัง
โอ้โห เยอะมาก
ที่คุยกันเนี่ยก็คงจะทราบนะครับว่าเมื่อวานเพิ่งปะทะใหญ่เป็นข่าวเช้ามามีอีก
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วพลตรีสมศักดิ์บอกว่าตอนนี้ที่รอจ่ออยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยนะคะ
นี่ฮะ ครับ
ยาบ้าเนี่ย30 ล้านเม็ดแล้วก็ยาไอซ์อีก 250 กิโลกรัมเยอะมาก
นี่คือการร่วมไม้ร่วมมือของเจ้าหน้าที่นะครับทั้งฝั่งที่อยู่ชายแดนในการปราบปรามและการป้องปรามในพื้นที่นะฮะเราก็จะรายงานติดตามเรื่องของการป้องกันยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ